J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูมุกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคุณหนูเรียนรู้เลขค่ะ หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเรียนวิชาคุณหนูเรียนรู้เลขกันเลยนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมนะคะ ก็คือหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ ดินสอค่ะ แล้วก็สีนะคะ อ่า คุณครูจะให้เด็กๆหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ มาหน้าที่ สามสิบหก ค่ะ หน้าที่ สามสิบหก จะมี สาม กับ หก อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ อ่า ให้เด็กๆเปิดหนังสือมาเลยค่ะ แล้วจะเจอหน้าตาเหมือนกับครูมุกเลยนะคะ หน้าที่ สามสิบหก นะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสี นี่นี่นะคะ ระบายสีเค้กนะคะ แบบนี้เป็นสีแดง อ่า เด็กๆจำให้ดีนะคะ ระบายเค้กเป็นสีแดง ต่อไประบายอมยิ้มเป็นสีเขียว อ่า ทบทวนนะคะ ระบายเค้กเป็นสีแดง ระบายอมยิ้มสีเขียวแล้วก็ระบายกาน้ำชาด้วยสีเหลืองนะคะ อ่ะ สุดท้ายระบายแก้วด้วยสีส้มนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ระบายเค้กสีแดง ระบายอมยิ้มสีเขียว ระบายหม้อน้ำชาด้วยสีเหลือง และระบายแก้วน้ำด้วยสีส้มนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะไปเริ่มระบายเค้กก่อนเลยนะคะ อ่า ให้เด็กๆหยิบสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วระบายเค้กไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ อ่า เขาให้เราระบายเค้กด้วยสีแดงนะคะ เด็กๆก็ต้องหยิบสีแดงขึ้นมา อ่ะ ระบายด้วยสีแดงไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ อ่ะ ระบายเค้กด้วยสีแดงนะคะ อ่ะ ครูมุกระบายเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะ ต่อไประบายอมยิ้มด้วยสีเขียว อาจจะเป็นสีเขียวเข้มหรือว่าสีเขียวอ่อนก็ได้นะคะ อ่ะ ครูมุกก็หยิบสีเขียวขึ้นมาระบายอมยิ้มเป็นตัวอย่างไว้ก่อน อ่ะ ต่อไประบายกาน้ำชาด้วยสีอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ระบายกาน้ำชาด้วยสีเหลืองนั่นเอง อ่ะ ครูมุกก็จะระบายเป็นตัวอย่างไว้ก่อนนะคะ ไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ อ่า นี่ตัวอย่างของเรา ต่อไประบายแก้วน้ำด้วยสีอะไรคะ สีส้ม อ่ะ ให้เด็กๆหยิบสีส้มขึ้นมา อ่า นี่ครูมุกก็ได้ทบทวนการระบายสีกันไปแล้วนะคะ สีแดงระบายเค้ก สีเขียวระบายอมยิ้ม สีเหลืองระบายกาน้ำชา สีส้มระบายแก้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มระบายอุปกรณ์สิ่งของทุกอย่างที่เขามีมาให้เราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่ะ เด็กๆจะระบายสีอะไรก่อนก็ได้เลยนะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะ ไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ อ่า แบบนี้เลย อ่า เด็กๆไม่ระบายออกนอกเส้นนะคะ ระบายไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ต่อไปสีเหลืองระบายอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเหลืองระบาย นี่กาน้ำชานั่นเอง หรือว่าหม้อน้ำ อ่ะ ระบายได้เลยค่ะ สีเหลืองนะคะ อ่ะครูมุกก็ระบายหม้อน้ำแล้ว ต่อไปสุดท้ายสีส้มค่ะ สีส้มระบายอะไรคะ ระบายแก้วน้ำนั่นเอง อ่ะหยิบสีส้มมาเลยค่ะเด็กๆค่ะ อ่ะไม่ระบายออกนอกเส้นนะ ระบายสวยๆนะคะ อ่า นี่ครูมุกก็ระบายเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมา อ่ะทำแบบฝึกหัดด้านล่างกันนะ อ่ะให้เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะหยิบดินสอขึ้นมาเลย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆตั้งใจฟังโจทย์นะคะ เขาให้เด็กๆเขียนกากบาททับภาพที่ควรเป็นลำดับต่อไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ กากบาททับภาพที่ควรเป็นลำดับต่อไปนะคะ อ่า เขาจะคล้ายๆกับการเล่นโดมิโนเลยนะ อ่ะ เราไปดูภาพแรกกันค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ อ่า ภาพนี้คือแอปเปิลนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ อ่า อาจจะเป็นแครอทก็ได้นะคะ แอปเปิล แครอท แอปเปิล แครอท ต่อไปควรเป็นอะไรดีคะเด็กๆ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะ แอปเปิล แครอท แอปเปิล แครอท ควรจะเป็นแอปเปิลหรือว่าแครอทดีคะ อ่ะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยเร็ว อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ควรจะเป็นแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเขาสลับกันนั่นเองเห็นไหม มีแอปเปิล มีแครอท มีแอปเปิล แล้วก็มีแครอท ภาพต่อไปก็ต้องเป็นแอปเปิลนั่นเอง ให้เด็กๆกากบาทภาพแอปเปิลลงไปเลยค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ อ่า เรียบร้อยไหมคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ อ่ะ ภาพต่อไปนะคะ อ่ะ ภาพแรกคืออะไรคะ ภาพแรกคือร่มนะคะ ร่มเอาไว้ทำอะไรคะ ร่มเราเอาไว้กางเวลาที่ฝนตกหรือว่าร้อนแดดก็ได้นะคะ อ่ะ ร่มต่อไปเป็นอะไรคะ หมวกใช่ไหมคะ หมวกเอาไว้ทำอะไรคะ หมวกเราก็สามารถเอาไว้ใส่เวลาที่เรากันแดดหรือว่าออกนอกสถานที่ที่เป็นที่โล่งแจ้งก็ได้นะคะ อ่ะ มีร่ม มีหมวก มีร่ม มีหมวก ต่อไปเป็นอะไรคะ ร่ม หมวก ร่ม หมวก ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นร่มหรือว่าเป็นหมวกดีคะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองช่วยครูมุกคิดสิคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปก็ควรจะเป็นร่มนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาสลับกันใช่ไหมคะ มีร่ม มีหมวก มีร่ม มีหมวก ต่อไปก็เป็นร่มนะคะ อ่า โอเค อ่า เรียบร้อยไหมคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรูปแรกนะคะ รูปอะไรคะ อ่ะ รูปวงกลมนั่นเอง อ่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นวงกลม อ่ะ ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ แล้วต่อไปควรเป็นอะไรคะ วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ต่อไปควรเป็นอะไรดีคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพต่อไปก็ควรจะเป็นวงกลมนั่นเอง เพราะว่าเขาสลับกันนะคะ วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม อ่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ แอปเปิ้ล แครอท แอปเปิ้ล แครอท แอปเปิ้ล ต่อไปค่ะ ล่ม หมวก ล่ม หมวก ล่ม อ่ะ สุดท้ายนะคะ วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม วงกลม อ่า เราก็ได้เรียนแบบฝึกหัดหน้านี้กันไปแล้วนะคะเด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ อ่า แบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบเจ็ด มี สาม กับ เจ็ด นะคะ นี่อยู่ด้านบนแบบนี้เลย สามสิบเจ็ด มี สาม กับ เจ็ด นะคะ อ่า เด็กๆดูสิคะว่าหน้านี้เขาจะให้เราทำอะไรเอ่ย อ่า หน้านี้นะคะ เขาให้เด็กๆเขียนกากบาททับภาพที่ควรเป็นลำดับต่อไป อ่า อีกหนึ่งรอบนะคะ เขียนกากบาททับภาพที่ควรเป็นลำดับต่อไป อ่าควรเป็นลำดับต่อไปเหมือนสักครู่เลยนะคะ แต่ว่าหน้านี้จะยากขึ้นแล้วนะคะ อ่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ ภาพแรกเป็นอะไรคะ ภาพแรกเป็นวงกลม วงกลมกี่อันคะ ภาพแรกเป็นวงกลมสองอันแบบนี้เลย อ่ะต่อไปเป็นอะไรคะ ภาพต่อไปที่มาต่อก็คือเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปภาพต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่ะ เรามาทบทวนกันใหม่ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม อ่ะ อีกหนึ่งรอบ อ่ะ ภาพแรกคือวงกลม ภาพต่อจากวงกลมคือสามเหลี่ยม ภาพต่อจากสามเหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปแล้วก็วนกลับมาเป็นวงกลมอีกครั้ง อ่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ภาพไหนเอ่ยที่ต่อจากวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือว่าวงกลมคะ อ่า เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าภาพไหนเอ่ยที่ต่อจากวงกลม ถ้าเราไม่รู้เราต้องย้อนกลับไปดูข้างต้นเห็นไหมคะ ภาพแรกวงกลม ภาพต่อจากวงกลมคืออะไรคะ ก็คือสามเหลี่ยม เก่งมากๆเลยค่ะ ให้เด็กๆกากบาททับสามเหลี่ยมไปเลยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่ะ เรียบร้อยไหมคะ ต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ ข้อต่อไปเลยก็คือข้อที่สองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง เรามานับกันซิว่าในภาพมีทั้งหมดกี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ภาพนี้คือแปดเหลี่ยมนะคะ อ่ะ ภาพแรกมีแปดเหลี่ยมนะคะภาพต่อไปเป็นวงกลมสีดำ อ่ะ ภาพแรกคือแปดเหลี่ยม ต่อไปเป็นวงกลมสีดำ แล้วต่อไปก็เป็นอะไรคะ เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก อ่า ทบทวนใหม่นะคะ แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม อ่ะ ต่อมาก็เริ่มมาเป็นแปดเหลี่ยมใหม่แล้ว อ่ะ แปดเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยม อ่า เหมือนกับด้านหน้าเลย เห็นไหมคะ แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม อ่ะ เริ่มใหม่แล้วนะ แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ต่อมาควรเป็นอะไรดีคะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองช่วยคุณครูตอบสิคะ แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ต่อไปควรเป็นอะไรคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปควรเป็นแปดเหลี่ยมนั่นเอง เพราะว่าเราไปเริ่มใหม่แล้วนะคะ อ่าเริ่มจากแปดเหลี่ยม ต่อไปเป็นวงกลม สิ้นสุดด้วยสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มแปดเหลี่ยมใหม่ ก็เป็นวงกลมต่อ แล้วก็สี่เหลี่ยม สิ้นสุดแล้ว ต่อไปภาพต่อไปก็ต้องเป็นแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆกากบาททับภาพแปดเหลี่ยมไปเลยนะคะ อ่าโอเค เรียบร้อยไหมคะ อ่าถ้าเรียบร้อยแล้ว ต่อมา เรามาดูข้อต่อไปก็คือข้อที่สามนะคะ อ่าข้อที่สาม พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลย อ่าข้อนี้นะคะ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่สองอัน อ่าเริ่มต้นด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปวงกลมนั่นเอง อ่ะ เด็กๆจำให้ดีนะคะ ภาพแรกคือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ภาพต่อไปคือวงกลม อ่ะ ภาพต่อไปคือสี่เหลี่ยมอะไรคะแบบนี้ อ่ะ คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ อ่ะ ภาพแรกคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพต่อไปคือวงกลม ภาพต่อไปคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่ะ ต่อไปก็วนกลับมาอีกแล้ว วนกลับมาเป็นภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็เป็นวงกลม ต่อไปก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ ต่อไปก็เป็นอะไรคะ อ่ะ ต่อไปก็เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มต้นด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือภาพที่หนึ่งนะคะ ต่อมาภาพที่สองคือวงกลมนะคะ ต่อไปคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ อ่ะ แล้วก็วนกลับมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิม แล้วก็วงกลมเหมือนเดิม แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิม ต่อมาก็มาเริ่มที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เด็กๆดูซิคะว่าภาพไหนควรต่อจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าคะ อ่ะ ถ้าไม่รู้ลองย้อนกลับไปดูด้านหน้าสิคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วอะไรต่อคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ต้อง นี่วงกลมต่อเลย ถูกต้องค่ะ เด็กๆกากบาททับรูปวงกลมลงไปเลยนะคะ อ่า โอเค อ่ะเรียบร้อยไหมคะ อ่ะเรียบร้อยนะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูข้อที่สี่กันเลย อ่ะข้อที่สี่นะคะเด็กๆ นี่เรามาดูภาพแรกนะคะ ก็คือมีรูปอะไรคะ มีรูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ รูปสามเหลี่ยมสองรูปแบบนี้ สามเหลี่ยมคู่กันคือภาพที่หนึ่งนะคะ อ่ะต่อไปก็มีรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบจิ๋วๆแบบนี้เลย อ่ะต่อไปเป็นอะไรคะ วงกลมใช่ไหมคะ อ่าแล้วต่อไปก็เป็นสามเหลี่ยมผืน สามเหลี่ยมอีกแล้วใช่ไหมคะ นี่สามเหลี่ยมแบบนี้เลย ต่อไปต่อด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่ะเอาใหม่นะคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า อีกหนึ่งรอบนะคะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปควรเป็นอะไรคะเด็กๆ อ่า ต่อไปควรเป็นวงกลมเก่งมากเลยค่ะ เราสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ภาพสุดท้ายที่เขากำลังจะถามเราว่าภาพไหนควรเป็นภาพต่อไปใช่ไหมคะ อ่ะ ภาพสุดท้ายคือภาพอันนี้เลย สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เราก็ย้อนกลับไปดู นี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน ภาพต่อไปก็ควรเป็นอะไรคะ เป็นวงกลมนั่นเอง อ่ะ ให้เด็กๆกากบาททับวงกลมลงไปเลยค่ะ อ่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายเด็กๆต้องชี้ตามด้วยนะ ข้อสุดท้ายก็คือภาพแรกนะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้มีสองอันคู่กันเลย อ่ะ เป็นสีขาวเห็นไหมคะ ต่อไปก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นสีดำ อ่ะ ภาพแรกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาวแบบจิ๋วๆ ภาพต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่แล้วก็เป็นสีดำ ภาพต่อไปก็เป็นอะไรคะ ลูกศรใช่ไหมคะ อ่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำ ลูกศร สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว ต่อไปควรเป็นอะไรคะ อ่า เด็กๆหาซิ ตรงนี้ควรเป็นอะไร สิ้นสุดด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว อ่ะ เราย้อนกลับไปดู นี่เลยเห็นไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว ภาพต่อไปควรเป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ควรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำนั่นเอง อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อยไหมคะ อ่า ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเวลาให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันคุณครูจะทบทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันนะคะ วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ต่อไปควรเป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ควรเป็นสามเหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ ต่อไปค่ะ แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม อ่ะ สี่เหลี่ยมเสร็จแล้ว ภาพต่อไปควรเป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ควรเป็นภาพแปดเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า วงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อไปควรเป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพต่อไปควรเป็นวงกลมนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ ภาพต่อไปควรเป็นอะไรคะ อ่ะ สิ้นสุดด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพต่อไปควรเป็นวงกลม อ่า ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ อ่ะ สุดท้ายนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำ ลูกศร สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาว เห็นไหมคะ ครูมุกชี้คู่กันเลย ภาพต่อไปควรเป็นอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำนั่นเอง อ่า แบบฝึกหัดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ